สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กับช่อง 95 รดามณีพารวย แอนพากินแบบแซ่บๆนะคะ มื้อนี้นะคะก็เป็นวันพระ 15 ค่ำเดือน 4 หรือเดือน 5 ของลาวนั่นเองนะคะ มื้อนี้นะคะเฮาหลังจากที่ไปใส่บาตรทำบุญมานะคะ เราก็ไหว้นะคะศาลพระภูมินะคะ พระภูมิเจ้าที่ของเรามีชื่อว่าปู่พริชัยมงคลนะคะ จุดธูปด้วย 9 ดอกนะคะ ของที่นำมาถวายก็จะมีเนื้อหมูนะคะ แล้วก็องุ่น ส้ม แอปเปิ้ล สาลี่นะคะ ขนมทองหยิบทองหยอด แล้วก็กับข้าวนะคะ ถวายแด่ปู่ย่านะคะ และเราก็มากราบปู่ย่าตายายนะคะ เป็นเจ็ดดอกเท่านั้นนะคะ ของที่นำมาถวายปู่ย่านะคะก็มีกล้วย สาลี่ แอปเปิ้ล ส้ม องุ่นนะคะ ขนมทองหยิบทองหยอดนะคะ จุดธูปเจ็ดดอกนะคะ ให้เพิ่นปกปักรักษาดูแลเฮานะคะ ไปไหนมาไหนก็ให้เราเดินทางโดยปลอดภัยเนาะ มีเงินมีทอง ให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นแยงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดผ่านมาแล้ว ซอยเมตตานะคะ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ ช่อง 95 รดามณีพารวยในเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า